คุณเคยทำสิ่งนี้กับพ่อของคุณไหม พ่อผู้ชรากับลูกชายวัยกลางคน นั่งอยู่ด้วยกันที่ม้านั่งหน้าบ้าน ลูกชายกำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ ในขณะที่พ่อเขากำลังนั่งมองอย่างเหม่อลอย บังเอิญพ่อเห็นนกตัวหนึ่งอยู่บนต้นไม้ จึงได้ถามลูกไปว่า ลูกนั่นนกอะไร ลูกชำเลืองตามอง แล้วก็อ่านหนังสือพิมพ์ต่อ พร้อมตอบว่านกกระจอกครับพ่อ คราวนี้นกบินจากต้นไม้ลงมาที่สวนหน้าบ้าน พ่อชี้ไปที่นกตัวเดิม พร้อมพูดว่าลูกนั่นนกอะไร ลูกชำเลืองตามอง พร้อมกับตอบเหมือนเดิมว่าก็นกกระจอกไงพ่อ คราวนี้นกตัวเดิมบินกลับขึ้นไปเกาะกิ่งไม้ที่เดิม พ่อก็ยังชี้ไปที่นกตัวนั้น แล้วก็ถามว่าลูกนั่นนกอะไร คราวนี้ลูกเริ่มหงุดหงิดพับหนังสือพิมพ์แล้วก็บอกพ่อว่าก็บอกพ่อแล้วไง นกกระจอกไงพ่อนกกระจอกยังไม่ทันจะสิ้นสุดเสียงของลูก พ่อก็ถามอีกว่าลูกนั่นนกอะไร รอบนี้ลูกโมโหมากขยำหนังสือพิมพ์แล้วก็ปาทิ้งลงพื้น นกกระจอกไงพ่อนกกระจอกไง บอกตั้งหลายรอบแล้วว่านกกระจอกทำไมง่ายๆแค่นี้พ่อไม่เข้าใจ นกตกใจแล้วบินหนีไป ส่วนพ่อทำหน้าเศร้า ค่อยๆลุกขึ้น แล้วก็เดินเข้าบ้าน ลูกชายรู้สึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำลงไป ค่อยๆเอามือกุมขมับแล้วก็ก้มหน้า สักพักพ่อก็เดินกลับมาที่หน้าบ้าน หยุดตรงหน้าลูก แล้วเอาสมุดไดอารี่เล่มหนึ่งยื่นให้ลูกดู ลูกชายรับมาแบบงงๆ พร้อมกับเปิดไปหน้าที่มีกระดาษคั่นไว้ พ่อไม่มองหน้าลูก พร้อมพูดว่าลองอ่านให้พ่อฟังหน่อย ลูกชายยังรู้สึกผิดกับพ่ออยู่ จึงได้ทำตามที่พ่อบอก เขาจึงอ่านเสียงดังว่า วันนี้ลูกชายของฉันเพิ่งจะครบสามขวบไม่กี่วันที่ผ่านมา พวกเรานั่งเล่นกัน มีนกกระจอกตัวหนึ่งบินมาหยุดอยู่ตรงหน้าพวกเรา ลูกชายฉันถาม พ่อนั่นนกอะไร ฉันตอบไปว่านกกระจอกไงลูก ลูกชายฉันถามย้ำๆแบบนี้ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง และฉันยิ้มตอบทั้ง ยี่สิบเอ็ด ครั้งว่ามันคือนกกระจอก ฉันดึงเขาเข้ามากอดด้วยความเอ็นดู ฉันไม่มีทางหงุดหงิดเด็กคนนี้เลย เพราะฉันรักเด็กคนนี้มากที่สุดในโลก ลูกชายปิดไดอารี่ เอามือกุมหน้าปาดน้ำตา ลุกขึ้นยืนแล้วก็กอดพ่อของเขา เขายืนกอดเงียบๆอยู่อย่างนั้น เพราะจุกอกไม่สามารถหาคำพูดใดๆมาขอโทษพ่อได้ และพ่อของเขาก็กอดเขาเช่นกัน พร้อมรอยยิ้มที่อภัยให้เขามาตลอดชีวิต รักของพ่อนั้นยิ่งใหญ่ แม้จะมีเรื่องไม่พอใจ ก็ขอให้อภัยให้ท่านนะครับ